เขาใส่เวลากินโดนว่าตาแต่ละรอบ
แป๊บเดียวก็อิ่ม
แป๊บเดียวก็อิ่ม แต่กินดูว่าแต่ละมื้อคุณตาสังเกตปะ
เออ ตัวช่วงนี้ดูอยู่มันมากินดี กินสองเวลาแต่
สวัสดีค่ะ คลิปนี้ยายจะพามาดูพฤติกรรมการ หัดกินหญ้าของ ลูกวัวนะคะ อายุเพิ่งจะได้ 21 วัน กำลังฝึกกินหญ้านะคะ นี่ก็คือคอกหญ้าที่คุณตาสายไปเกี่ยวมาไว้ ให้ตัวแม่กิน แต่เขายังกินเส้นใหญ่ๆอย่างนี้ไม่ได้ เอากินสิลูกกินสิ กินสินั่งลานั่งลากินเร็ว กินให้ FC ของยายตุ๊กดูหน่อย น่ารักน่ารัก <laughs> ตื่น <laughs> อ่ะกินแล้วลูกกินแล้ว เพื่อนๆอยากดูพฤติกรรมการฝึกกินหญ้าของหนูอยู่นั่นน่ะอ่ะกินเร็วๆ อิ่มแล้วเหรอ กินมาหลายรอบแล้ว ยายทำคลิปไม่ทัน กินมาหลายรอบแล้ว เรียกไก่ไปกินข้าว โอ้ เรียกไก่ไปกินข้าวดูพฤติกรรมของสัตว์นะคะ พฤติกรรมความเคยชินของสัตว์ ถ้าได้ยินเสียงเจ้าของเรียกเขาจะฟังก่อน เห็นไหมเขายกคอขึ้นมาเขาฟังก่อน คุณตาสายเรียกไก่อยู่ข้างหลังนะคะ กุ๊กกุ๊กกุ๊กอยู่ข้างหลังแล้วก็กำลังตามไป ไก่บ้านนะคะ ไก่บ้านกำลังไปตะต้มตะลาบแสบเนาะ ไปแล้ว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 นู่นคุณตาเตรียมข้าวให้ละนู่น ไปดูพฤติกรรมการกินอาหารของไก่ก็ได้ คลิปนี้หลากหลายเลย <laughs> คลิปนี้ได้หลากหลาย <laughs> พาดูไปทั่วๆ ออกมาท้องไร่ท้องนาไม่มีคลิปอะไรจะทำก็พาดูไปทั่วๆ มีจักโตตาสาย
ไก่มีหกตัว
มีไก่6 ตัวก็เหลืออีก2
สองตัว
อยู่ไหนล่ะ2 ตัวไปไหน
สองตัวแล้วของหัวเขา
โอ้ยอยู่ในคอกวัวด้วยน่ะ เขาไปเก็บกินแมงที่อยู่กับหญ้าอยู่ในคอกวัว2 ตัวเพราะสนใจเลย เพิ่นมีอาหารกินแน่เพิ่นเลยไม่สนใจข้าว นะเอาไก่ไปต้มไหมเพื่อนๆใครอยากได้ไก่ไปต้ม มาเอาเด้ออยู่นาตาสาย ไปแล้วก็ไปหาเจ้าของแล้ว
น้อยน้อยเอ้
คุ้น เจ้าของมากๆเลย
ยน้อยเอ้ย
คุ้นเจ้าของมากๆ ออกจากหญ้าแล้ว บ่กินหญ้าแล้ว บ่ไปเลียหญ้าแล้ว มาหาเจ้าของ รู้สึกว่าเขามีความผูกพันเนาะตาเนาะ แม่นบ่ เขาผูกพันตั้งแต่หนูมาแรกๆเลยน่ะนะ เขาไม่ได้เฝ้าแม่นะ แต่เขามาเฝ้าเจ้าของ ก็น่ารักไปอีกแบบ เลี้ยงเขาก็ฮักเขาเนาะตาเนาะ เนี่ยดูสินะ มันน่ารักขนาดเลย เหมือนเด็กน้อย เหมือนลูกน้อยมาอ้อนนะแหม
ยังไง
มาอ้อนเจ้าของนี่ไหม หนูว่าถ้าฝึกเอากล้วยให้กิน เอาข้าวให้กิน เขาจะกินอยู่ได้นี่คุณตา
กินกันเฮาเฮ็ดให้
ได้กลิ่นเจ้าของอะนะ
กิน กินได้กัน
ก็จะเฟีย
เอิ้นฮู้จักขนาดเนาะเอิ้นชื่อก็ฮู้จักชื่อ
ฮู้จักนี่ นี่ดูดู
เอิ้นชื่อ
เฟียกัน เจ้าของมันก็ฮักคัก สีงามงาม สีงามสะอาดสะอ้านด้วย นี่นะ สะอาดมากๆเลย ไม่มีตุ่ม ไม่มีแมง แต่ระวังเด้อคุณตาเอ้ย โรคงูละย่าน
จังว่าโรคเอาซื้อยามาเตรียมไว้หยังนั่น
อ๋อคุณตาเตรียมอะไรให้เขาแล้วนี่
เตรียม ฉีดแม่มันแล้วชุ่มฉีดแล้วฉีดยา
ฉีดหรือยัง อ๋อ ฉีดแม่แล้ว แต่ลูกยังไม่ฉีดใช่ไหม
ฉีดแม่แล้ว ลูกมันก็อยู่กับแม่มันนะ
ช่วงนี้โรคกำลังระบาดนะคะ โรควัวกำลังระบาด ตายไปหลายหลายหลายคอกแล้วนะคะ
ก็ อยู่บ้านก็ตายกัน
อยู่บ้านคุณตาก็ตาย เนี่ย
อยู่บ้านตาย 4-5 ตัวแล้วอยู่หั่น
เนี่ย มาดูความน่ารักของเขา ดูความขี้อ้อนของเขา นั่นเห็นไหม เฟี้ยเจ้าของอะ น่ารักบ่พี่น้อง ขนาดยายตุ๊กน่ะไม่ใช่เจ้าของนะ เขาก็ยังไม่แสดงอาการแบบมีปฏิกิริยาที่ไม่ดีกับเรา น่ะ เห็นไหม ดูจักสิกินอีหยังลูกหลา มีหยังให้กินแล้วลูก มันเป็นถุงขยะตัวนี้นะ มันสิกินอีหยัง เออ นางหลา
ฉีดแล้วลายาป้องกันไว้ฉีดยาฉีดแล้วละ
อ๋อฉีดป้องกันไว้แล้ว ชอบตามากๆเลย เบิ่ง เบิ่งเบิ่ง
ยาพุ่นเอามาจากพุ่นแล้วประเทศอันนั้นพุ่นแล้วอันพระบรรยากาศมองห้องเกิดเหตุมัน
อ๋อ
ตัวยาเขามีแล้ว
อ๋อ วัคซีนมาแต่ปุ่นเลยแม่นบ่ค่ะมาตั้งแต่แหล่งผลิตมาจากแหล่งประเทศที่เกิดโรคเลยแม่นบ่ค่ะ
ที่มาแต่พุ่นเลย ที่เกิดโรคเขามันมากับมาเวียดนามมันบ่ เขายาเขามาเวียดนาม
คุณตากำลังให้ความรู้เรื่องที่มาของวัคซีนเอามาฉีดวัว
บ้านนี้ก็ให้แพทย์ทัดไปลักตัดเสื้ออยู่เขาลักลอบมาขายอยู่ ลาว
อ๋อ อ๋อ เขาต้องมาแบบนี้ ถ้ารอแบบทางการมันสิบ่ทันเนาะ
มาเป็น ว่าท่าน
ถ้ารอตามทางการมาแบบที่ถูกต้อง
ตามทางการนี่โอ้ยแต่ยามได้วู้แล้ว
ก็สิบ่ทันการ ดูความหน้ามึนของเขาความหน้ามึน
ถ้า ตัวใดมันเป็นแล้วก็ฉีดบ่ได้อีก ฉีดได้แต่ตัวท่านเป็น
<laughs> โอ้ยมันกินบ่ได้ มันบ่มีแนวกิน
แต่ป้องกันเลยซื่อ
ดีแล้วค่ะ ดีแล้ว ป้องกันไว้ เป็นวัคซีนป้องกันเขา ก็จะวนอยู่นี่แหละ วนเจ้าของอยู่นี่แหละ บ่สนใจแม่เลย ไม่สนใจคุณแม่เลยนะคะ คุณลูกขา
อยากกินนมบ่ได้นี่ไป
เออ อ๋อ หิวนมยังก็สิไปหาแม่วะติ
ก็ไปหาแม่ ก็มาเล่นอยู่ที่แล้ว
จะไปหรือยังจะไปหาคุณแม่เธอหรือยัง เป็นลูกวัวพันธุ์ผสมนะคะ ผสมหลอดนะคะ ผสมพันธุ์โดยวิธีการผสมหลอดนอนอีกแล้ว มักนอนดีแท้ๆดูรูปลักษณ์ของเขาสมส่วนมากๆเลย น่ารักน่ารัก เนี่ยดูขี้อ้อน โดยไม่ยอมสนใจแม่เลย แม่ก็ไปกินหญ้าอยู่นู่นนู่น แม่ไปกินหญ้าอยู่ตรงที่คุณตาทำที่ใส่หญ้าให้เขาเรียกว่าอะไรล่ะ รางหญ้าคุณไปกินรางหญ้าเนาะยายพาไปดูแม่เขาก่อน ลูกได้แล้วพ่อไอตัวนี้เป็นลูกที่เท่าไหร่แล้วคะ
ว่าแสดงว่าก็ซื้อเขามามันลูกสาม
อ๋อคุณตาซื้อมาไม่รู้ว่าแม่นี้ตกลูกให้กี่คอกแล้ว
ประมาณลูกสาม ประมาณลูกสาม
คุณตาซื้อมาติดท้องมาเลยเปล่ะค่ะ
ที่ท้องมาตัวแม่
กี่คุณตามาเลี้ยงกี่เดือนเขาค่อยออกนี่
อ๋อก็เลี้ยงอัน จักเดือนแล้วก็มัน6-7 เดือน
อ๋อติดท้องแม่มาเอามาเลี้ยง6-7 เดือนเขาก็คลอดนะคะดูแม่เขาก็สวย สะออนยายตุ๊กชอบออกมาทุ่งนาของตาสายกับแม่มากอยู่ประจำมาแล้ว ได้ประโยชน์ได้ความสุขมากมายเลยมาเห็นท้องทุ่งนานะคะแค่มาดูวัวกินหญ้าก็มีความสุขมาเห็นทุ่งนามาเห็นหญ้ามาเห็นหอยอยู่ในคลองน้ำอยู่ ในกระชังก็มีความสุขแล้วนะคะตัวแดงๆนี้อยู่ในคอกตัวนี้ ตั้งท้องได้1 เดือน ตั้งท้องได้1 เดือนตัวนั้นลูกบ่ค่ะคุณ
ลูกเดี๋ยวเอามาให้
ลู กยังบ่ออกจากแม่แม่นบ่น่ะ
โอ้ยบ่แล้วบ้านกินนมมันก็ได้ลูกมันก็ได้
อ๋อ ขนาดแม่ทับได้1 เดือนแล้วยังกินนมอยู่บ่
4 เดือน กินแล้วมันก็ได้4 เดือนนึง ลุก
<laughs> แม่อ๋อลูกได้4 เดือนก็
ดูไอ้ลุก
แม่เขาก็เป็นสัตว์พอเป็นสัตว์ก็ผสมพันธุ์โดยวิธีหลอดนี่แม่เขาตัวใหญ่มากเลยเพื่อนๆดูเขากินหญ้าโอ้ยแต่จะลำบากสักหน่อยหนึ่งเนาะคนที่เลี้ยงวัวเนาะจะต้องไปหาหญ้ามาให้วัว
ไป นั่นน่ะเอาขาเอา
นี่ลูก 4 เดือน อันนี้ตัวผู้อันนี้ตัวผู้บ่ตาตัวนี้ตกลูกได้ลูกตัวผู้
4 เดือน 4 เดือน
วัวน้อยตัวนี้ได้4 เดือนแล้วแม่ผสมพันธุ์แล้วนะได้1
4 เดือน
เดือนละ
4 เดือน 4 มื้อ มันเกิดวันที่16
อะ 4 เดือน 4 วัน
4 เดือน 4 มื้อนี่มันเกิดวันที่ 16
คุณตาเพิ่นจำวันได้เลย ได้4 เ ดือน 4 วันแม่เขากำลังตั้งท้อง
มันออกบัก มัน เลขออกบักอันยังก็224คือก็422นี่
อ๋อ
422นี่
เจ้า422เลยบ่นี่
เจ้า422นี่เขามันออก
เจ้า 422ก็เรียกง่ายเรียกง่าย นี่ดูแม่เขาอุ้ยใหญ่มากเลยดูเต้านมนะคะ
กัน
เพื่อนๆดูเต้านมจะไม่ให้ลูกเขาสมบูรณ์ได้ยังไง ดูเต้านม แต่สะอ่อนเนาะ เนี่ยก็สิเลี้ยงลูกไปได้ประมาณ4 เดือนก็สิทับอีกคือกันแล้วแม่นบ่คุณตา
เออก็ทับมันจะช่วงใดแล้วแต่มันจะขึ้นช่วงใดอันนั้นทับช่วงใดแล้วมัน
อ๋อเราต้องดูที่
เออ
เขาเป็นสัตว์ด้วยเนาะ
เออเขาเป็นสัตว์แล้วก็ได้แต่มันสิเขาจะกินแล้ว
เพื่อนๆแม่ใหญ่มากเลยนะนี่คุณตาอันเอามาหลายปันไดดิ
60,000
60,000 บาทนะคะคุ้มค่านะคะได้ลูกออกมาได้อีนางล่ามาอย่างสวยงามเลยแล้วเป็นวัวตัวเมียด้วย ได้กำไรนะเขาบอกว่าถ้าเลี้ยงสัตว์อย่างเงี้ยถ้าเลี้ยงสัตว์ใหญ่แบบนี้ถ้าตกลูกมาเป็นตัวเมียนี้ได้กำไรนะคะ ถือว่าได้ถ้าได้ลูกสาวก็สิได้ค่าดองจังสินะ <laughs> ถ้าเป็นผู้หญิงก็ บ้านไหนได้ลูกผู้หญิงก็จะได้ค่าดองสินะเอ้ย ดูไอ้ยังก็ไอ้224วะที
เออ 224
ไอ้ 224เขามีเอกลักษณ์ของเขาดูหน้าผาก หน้าผากแดนเป็นจุด
เออหาเดือน
ว้าหน้าผากแดนน่ารักแต่ตัวนี้เป็นตัวผู้นะคะตัวผู้งามคือกัน สวยเหมือนกันเลยเชื่องมากเลยคุณตาสายเลี้ยงวัวเชื่องมาก แต่เราก็ไม่ไว้ใจเลยเนาะแต่เราดูลักษณะท่าทางของเขาเขาเชื่องอยู่หรอก
เออ
ถ้าเขาไม่เชื่องไม่คุ้นกับคนแปลกหน้าเขาจะมีอาการที่ไม่เชื่องช้าแบบนี้เราก็จะดูออกนะคะ
เออเขามีอาการนะตัว
น่ารักน่ารัก คลิปนี้พาออกมาท้องทุ่งนามาทีไรได้คลิปทุกทีเลยออกมา ทุ่งนาคุณตาสายนี่ ดูตัวแม่แต่สะอ้อนสะอ่อนเนี่ยยายให้ดูภาพบรรยากาศโดยทั่วไปอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะชีวิตท้องทุ่งนา หาอยู่หากินวิถี ชีวิตแบบบ้านๆแบบชาวบ้านชาวบ้านธรรมดามีอะไรก็กินถามคุณตาว่าคุณตากินข้าวกับอะไรอุ้ยจักจะกินข้าวกับหยังสิแม่นต้มมาม่านี่ละกินนะสันว่าง่ายๆนะคะไม่ได้ยุ่งยากอะไรอาหารการกิน ปลาเบิดเราบอกคุณตาคือสิกินข้าวกับมาม่า เบื่อใช่ไหม <laughs> อยู่ท้องทุ่งนาแต่ว่ากินข้าวกับมาม่าจะกินต้มมาม่าเพราะคุณตาสายเบื่อปลาแล้วนะคะไม่ใช่อะไรนะ ไม่ใช่ว่าอยู่แบบอดๆอยากๆนะมีปลาน่ะกินทุกวันก็เบื่อเนาะ <laughs> ก็เลยจะมากินอาหารที่ไม่ใช่อาหารบ้านๆสักหน่อยตาว่าตาจะต้มมาม่าสดร้อนๆกินนะสั่น เนี่ยเอามาหาแม่แล้วมาหาแม่แล้วเดี๋ยวยายจะพาดูเขาจะกินนมหรือเปล่าอ้าวมาดูลูกวัวกินนมด้วยกัน
มันจะกินน้ำมันนะ
ดูพฤติกรรมของสัตว์ดูเขาต้องกระตุ้นก่อน ดูนะคะ ดูนะคะกินแล้วกินแล้ว นั่นเขาจะกระตุ้นทำไมเขาต้องทำแบบนี้อ้าวคุณแม่ฉี่ราดเลยนั่น ได้แล้วนะคะได้เต้าแล้วกำลัง ทำไมเขาถึงกระตุ้นคะ กระตุ้นเพื่อให้น้ำนมไหลออกมานะคะเพื่อให้น้ำนมไหลออกมา ยายจะพาเข้าไปดูใกล้ๆ เชื่องเชื่องนะลูกนะเชื่องเชื่องนะไหนยายจะพาทำคลิป ใกล้ๆให้กับ FC ได้ดูนะคะ ดูเขากระตุ้นกระตุ้นเพื่อให้ได้น้ำนมไง ถ้าเต้านี้ไม่ได้น้ำนมก็จะเปลี่ยนเต้าใหม่ไป แม่วัวหนึ่งตัวจะมีนมอยู่4เต้านะคะ คือปกติเลยของสัตว์ จะมีอยู่4เต้า ถ้าวัวตัวไหนมี3เต้าก็คงจะเป็นแม่วัวที่ผิดปกติ นะเห็นไหมคะ รู้สึกว่าจะยังไม่ได้น้ำนมนะ กำลังกระตุ้นอยู่กระตุ้นอยู่อ่ะกระตุ้นเข้าไป อีนางล่ากระตุ้นเข้าไป กระตุ้นแห้งๆลูกกระตุ้นแห้งๆ น่าจะได้น้ำนมแล้วเห็นไหมคะเห็นไหมเอ้ยน่ารักมากเลย เดี๋ยวยายแพลนให้ดูเดี๋ยวยายซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ เคยเห็นไหมคะเคยเห็นไหม <laughs> มันเป็นธรรมชาตินั่นแหละค่ะเป็นธรรมชาติของวัวเขากินนมแต่ว่า เราก็ไม่ได้มาจับภาพจับกล้องแบบนี้เนาะให้เพื่อนๆได้ดู ครั้งหนึ่งสำหรับคนที่ไม่มีวัวเลี้ยงก็มาดูคลิปยายเด้อ กระตุ้นอีกละกระตุ้นอีกละ กระตุ้นอีกละ หิวแห้งได้นี่เนาะ หิวแห้งได้นี่กินก็ไปกินให้อิ่มๆเด้อ กินให้อิ่มๆดูเต้านมสมบูรณ์มากๆเลยใหญ่มากเลยเต้านม เอาใส่เวลากินโดนว่าตาแต่ละรอบ
แป๊บเดียวก็อิ่ม
แป๊บเดียวก็อิ่ม แต่กินดูว่าแต่ละมื้อคุณตาสังเกตปะ
เออ ตัวช่วงนี้ดูอยู่มันมากินดีตะกี้กินสองเวลาแต่มันน้อยๆอยู่ กินนั่นอยู่
ไอ้แม่นั่น4 เดือนแล้วลูกยังกินอยู่แม่นบ่
กิน
4 เดือนแล้วลูกยังกินนมอยู่
พุ่นแล้วมันไม่ท้องไงพุ่นแล้วท้องมันได้ 5-6 เดือนพุ่นแล้วจังให้เท่ากิน
อ๋อ บ่เขาสิเซาเองเลยบ่ค่ะหรือเฮาแยกออก
เดี๋ยว เขาก็บอกว่ามันก็จะให้ลูกมันเท่าเองของมันละมันบ่ให้กิน
อ๋อธรรมชาติว่าที่เขาก็สิงุดงิดเขาก็สิบ่ให้ลูกเขากินเด้
เออทางของ งุนงิดแต่มันนั่นการนมใหญ่แล้ว
อ๋อคุณตาว่าก็จะกินไปเรื่อยๆแม่เขาอ่ะทับใหม่เนี่ยแม่เขาผสมพันธุ์ใหม่
เออ
มีตัวลูกตัวอ่อนอยู่ในท้องแต่ลูกเขาก็ยังกินนมอยู่นะพอถึงระดับหนึ่งนี่เขาจะมีพฤติกรรมการไม่ให้ลูกเขากินนมของเขาเอง
เขาก็จะมากินของเขาเองละ
คุณตาสายบอกนะคะ เราต้องเชื่อผู้ที่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงวัวคุณตาสายนี่เป็นนายฮ้อย
5 เดือน
นายฮ้อยนายร้อยนายฮ้อยนายฮ้อยก็คือคนค้าวัว
6 เดือน 7 เดือน
ซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปแล้วก็เลี้ยงด้วยในขณะที่รอขายแล้วก็เลี้ยงไปด้วยอย่างนี้นะคะนี่ก็ซื้อมานะคะแม่เนี้ย ซื้อมาซื้อมาน มาเลี้ยงกี่เดือนก็ตามาเลี้ยง 5-6 เดือนก็มาตกอีนางล่านี่ไงคะ
5-6 เดือน
มาตกอีนางล่าตัวสวยดูความรักลูกความผูกพันลูกดูดนมแม่ก็ให้ความรักกับลูก สร้างสายสัมพันธ์ สัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมจะเป็นแบบนี้แหละค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีความรักความผูกพันกัน ยังไม่อิ่มเลย ดูมีความสุขทั้งตัวแม่และตัวลูกเลย เดี๋ยวยายให้แพลนให้ดูภาพรวมนะคะ ตัวแม่กับตัวลูกเขามีความสุขมากๆเลย เต้านมแหม ให้ไปตาเลี้ยงลูกใหญ่ ไปตามากินจักสองโตเนาะตาเนาะ น่าสิได้ลูกแฝด หนูไปเฮ็ดคลิป หนูไปซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างอยู่บ้านนาชุมแสง แล้วก็ไปเจอวัวที่ออกลูกแฝด คุณตารู้ปะ
บ่ บ่เห็น
ออกลูกแฝด เป็นตาสะออนสะออน งามๆ คือกันเนี่ยลูกน่ะ แฝดผู้กับแฝดเมียเด้ แฝดลูกตัวผู้กับลูกตัวเมีย หนูเฮ็ดคลิปลงอยู่ ตาฮักคือกันเนี่ยล่ะ ดูความรักความผูกพันระหว่างแม่กับลูก สัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนม ไม่ผิดกันกับมนุษย์เนาะเพื่อนๆ ถ้าชอบถูกใจกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ยายด้วยนะคะ เพื่อจะได้มีคลิปดีๆ มีประโยชน์แล้วก็มีสาระมาให้เพื่อนๆ ได้รับชมต่อไปนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย